สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่คอร์สออนไลน์ Sketch Note ค่ะ คิดเป็นภาพนะคะ จริงๆแล้วสมองของเรานะคะ จดจำเป็นภาพค่ะ แล้วก็การเพิ่มการจำเป็นภาพจะทำให้เราจำได้ดีขึ้นนะคะ ใครๆก็สามารถวาดได้ค่ะ ทั้งแบบนักเรียนนักศึกษา พนักงานบริษัทหรือผู้บริหารค่ะ สามารถนำไปใช้ได้อย่างดีเลยนะคะ คุณทำได้แน่นอนนะคะ ที่อยากแนะนำให้ทุกคนนะคะ ได้ใช้ในการจด sketchnote ก็คือ กระดาษแล้วก็ปากกาค่ะ แค่นั้นเลยค่ะพอเลยวิดีโอค่ะ ก็จะมีวิดีโอตั้งแต่แนะนำเลยว่าเจ้า sketchnote มันคืออะไร มันมีประโยชน์ยังไงนะคะ รวมถึงนะคะแนะนำวิธีการวาด sketchnote แบบง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็นำ sketchnote นะคะ ไปประยุกต์ใช้กับงานต่างๆ หรือในชีวิตประจำวันยังไงนะคะ
สี่เหลี่ยม แล้วก็เป็นรูปทรงอิสระคล้ายๆก้อนเมฆนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะเป็นรูปทรงที่ใช้บ่อยๆเลยในการวาดรูปนะคะ
แล้วก็เติมรายละเอียดเข้าไปดูสิคะ กลายเป็นลูกศรนั่นเองค่ะ หรือจะจับสามเหลี่ยมมาแอบทำให้เขามนนิดนึง คุ้นๆกันไหมคะ ภาพตอนเราเด็กๆ <laughs> ภูเขาและพระอาทิตย์นั่นเองค่ะ ทำหน้าตาก่อนนะคะ แบบง่ายๆที่สุดเลย ทำหน้าแบบนี้ก็ดูเอ๋อดีค่ะ หรือ ทำตาด้านบนนะ เหมือนเดิมเลยคิ้วเวอร์ๆหน่อย แล้วก็ทำปากแบบว้าวกว้างใหญ่ไพศาล อ่ะ ต่อไปค่ะ ทีนี้จะลองดูนะคะ ว่าถ้าเกิดเราอยากจะวาดให้แบบมันดูน่ารักมากขึ้นล่ะ เราเบื่อแบบเบื่อหัวทรงกลมแล้วเนี่ยเราทำอะไรกับมันได้อีกบ้าง เห็นไหมคะ ก็เหมือนประมาณว่ากำลังจะแบบพุ่งไปพุ่งไป อันนี้เป็นคนก้างปลาแบบง่ายๆ ซึ่ง pannpam เชื่อว่าทุกคนวาดได้ค่ะ เดี๋ยวเราลองวาดกันเลยนะคะ เราก็จะเริ่มเติมอย่างนี้ค่ะ ฟึบ เติมให้มันคล้ายๆกับว่ามันมี ความลึกเป็นกล่องเห็นไหมคะ มีการต่อเส้นขึ้นไปแบบนี้ มันจะให้ความรู้สึกมีความลึกเข้าไปอีกนะ อาจจะเติมความโค้งให้เขาเห็นไหมคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็น แนวทางเนาะในการวาดนะคะ ตกแต่งหัวข้อให้ดูน่าสนใจมากขึ้นค่ะ เราจะเรียนรู้เรื่อง pattern นะคะของ sketchnote ในทั้งหมด เจ็ด อย่างด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะทำความเข้าใจในแต่ละอันเลยนะว่าแต่ละอันจะใช้ในโอกาสแบบไหนได้บ้างค่ะ จดแบบเส้นผ่านะคะ จะมีอะไรที่มันน่าสนใจมากกว่าอันอื่น ก็คือการจดแบบเส้นผ่าสามารถแบ่งออกเป็น สี่ อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกคือเป็นลักษณะเหมือนตัว Z นะคะ ก็จะเป็นเรียงลำดับเหมือนตัว Z เลย ในบทนี้ค่ะ เป็นบทที่สำคัญอีกบทหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะนำทุกอย่างมาขยำรวมกันนะคะ ก็จะไปหาไอเดียกันเลยค่ะว่าเราจะเริ่มต้นยังไงสำหรับคนเริ่มจดบันทึกค่ะ สำหรับการบ้านนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะ ลองวาดรูปเจ้าพวกนี้มาให้ดูเลยนะ ก็จะมีตั้งแต่วงกลมวงรีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็รูปทรงเหมือนเจ้าก้อนเมฆและรูปทรงอิสระค่ะ ก็วาดมาส่งนะคะ อย่างละสามอันสี่อันก็ได้นะ ฝึกมือให้เต็มที่ค่ะ รับรองว่ายิ่งคุณวาดมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ คุณก็จะมีอะไรอยู่ในสมองคุณเยอะ พอเวลาจดโน้ตครั้งไหน คุณก็สามารถหยิบเจ้ารูปทรง หยิบรูปต่างๆมาใช้ได้ง่ายขึ้นค่ะ ขอให้